แต่ว่าเรามีดเราไม่คมไม่อะไรนะเวลาเรากรีดเราจะรู้เราใช้กระตุกอย่างเดียวเราไม่ใช้ข้อมือนะ
นะครับฝนก็หยุดแล้วอากาศเป็นใจมากครับ ทางเรามีให้แค่คนละอันนะครับหินหยาบอันหนึ่งหินละเอียดอันหนึ่งนะครับครูมังหรือว่าผอ.อุสมานของเราผู้เข้าร่วมงานก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามานะครับที่ประกบ <laughs> ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอประกอบกิจกรรม ตอนนี้หลายๆท่านรับไม่ไม่แน่นะไม่แน่นะ เพราะว่าในในงานที่น้องชาวเบตงมาร่วมภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอเบตงนะครับจะเป็นทางการยางประเทศไทยสาขาเบตงเดินดูอยู่นะครับ ว่าใครไปถึงไหนแล้วถูกต้องไหมรูปทรง
ร้อยบาทค่ะ
ชดเชยชมเชยกี่รางวัล
ชมเชยอีกสามรางวัลค่ะ
ตอนนี้ในสามสี่กล้องเนี่ยมีช่องเจ็ดโมง นะครับอุโมงค์อะไรนะฮะที่มันเป็น อุโมงค์เบตงภาคส่วนครับเจ้าหน้าที่อ่ะใครรับครับมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิมาด้วยนะอย่าเป็นลมนะ นะครับครับมีน้ำเปล่าแจกด้วยนะ นะครับ นะครับทางเราให้มีดเลยนะครับ อาจจะได้ออกสเก็ตข่าวนะครับเนี่ยนะ
ชั่วโมงแล้วนะครับ ความหนาของมีดยัง แผลอะไรเรียบร้อย ให้คะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าถูกวิธีไหม
เกษตรกรเลยนะครับก่อนออกไปกรีดยางนะครับก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับนอกจากตะเกียง
ครับนี่ก็คือท่านใดมั่นใจว่าของตัวเองเริ่มคมแล้วไปเทสดูก่อนได้
ไปเทสดูก่อนได้นะครับ
ก่อนส่ง นะครับเราเทสคมแล้วนะฮะ ท่านใดมั่นใจแล้วส่งเลยครับไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอ
แล้วก็มีเงินรางวัลด้วยนะครับวันนี้ อันนี้ส่งผลถึงหน้ายางไหมครับมีดกรีดยางคมสวย
ส่งผลอยู่แล้วฮะ ตอนนี้ก็มีท่านเกษตรอำเภอนะครับมาเยี่ยมชมและให้กำลังใจพี่น้องนะครับ
เอามีดกรีดยางด้วยนะครับ
ขอเชิญเลยฮะ
โอ้ผมดูนะครับมากันหลากหลายเลยครับมาจากแทบจะทุกตำบลเลยนะ นะครับอายเวก็มา มีดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ของที่ระลึกเป็น
กระเป๋าใส่ของกลับอีกยังมีกระเป๋าใส่ของกลับ
โอ้โห
น่าจะมีการแข่งขันอีกนะครับเพราะว่าเราต้องรักษาแชมป์ให้ได้
อ่า นี่
เพื่อทั้งกระเป๋า นะครับแล้วก็ถัง
นะครับท่านใดมั่นใจแล้วส่งได้แล้วนะครับเหลืออีกประมาณห้านาทีแล้วนะครับ
นะครับว่า เข้าเกณฑ์ไหม ตามที่ผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ชมเชยสามรางวัลนะครับใครที่ไม่ได้ก็ถือว่ามาร่วมกิจกรรมก็มีรางวัลนะก็จะมีรางวัลอีกหนึ่งรางวัลพร้อม
ครับผม
โอ้ อ่าเดาถูกอีกแล้ว
เราถูกตลอดเลยครับ ตั้งในอำเภอแม่นจริงๆ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ โอ้ นี่นี่
นะครับ
เฮีย อยู่ไหนนี่อยู่อยู่ เก่งจัง สามหก
ครับของนายอาม่านะครับแกตั้งใจนะครับ ของแก
จะมีมีดกรีดยางอยู่แล้วแต่มีดกรีดยางที่เราซื้อมาเพื่อแข่งขันเนี่ยมันจะไม่มีคมนะครับแล้วก็ต้องมารับและการรับเนี่ยจะมีทั้งหมดสอง สองหินนะครับก็คือจะมีหินหยาบกับหินละเอียดนะครับหินหยาบก็เอาไว้รับรับในช่วงแรกส่วนหินหินละเอียดเนี่ยเอาไว้เก็บเก็บงาน นะครับผมก็ประมาณนั้นแล้วก็มีถังน้ำเอาไว้ แช่น้ำรับน้ำเพราะว่าในการรีบในการรับมีดเนี่ยมันต้องเอาน้ำมีในส่วนประกอบเสมอเอาไว้ลูบน้ำลูบคมลูบอะไรเราให้เวลาสองชั่วโมงเต็ม แต่ว่าเพราะว่าการรับมีดสองชั่วโมงนี่ถือว่าน้อย การรับมีดให้คมเนี่ยสองชั่วโมงถือว่าน้อยแต่ว่าเราถือว่าสองชั่วโมงเนี่ยใครเสร็จก่อนอยู่ได้เลย แต่ถ้าใครอ่าแล้วก็คนสุดท้ายเสร็จถ้าไม่ถึงสองชั่วโมงเราก็ตัดสินเลยเดี๋ยว นะครับแล้วก็ในระหว่างแข่งขันเนี่ยเราจะมีคุณครูคณะกรรมการที่มาจากการยางประเทศไทยทั้งในส่วนของการยางประเทศจังหวัดยะลาและการยางประเทศไทยสาขาเบตงนะครับเข้ามาเดินอยู่เรื่อยๆแล้วก็ดูว่าคนนี้ถูกต้องไหมเป็นคลื่นไหมมีการให้คะแนนอยู่ตลอดครับผม
ต้องโคมต้องบางนะทั้ง ทั้งนอกทั้งในต้องบางทั้งหมดทั้งสี่ด้านนะครับเพราะการ รับมีดให้ถูกวิธีให้บางแล้วก็เพื่อจะให้เรากรีดยาง นะครับ ให้ได้ นานที่สุดนะครับการรับมีดครั้งหนึ่งอ่ะเวลาเรากรีดจริงๆอ่ะ ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยต้นต่อครั้งนะครับถ้าบางถ้าหนาเรากรีดเดียวใจเราก็ ไม่คมแล้วนะครับถ้าบางคมมันจะนานนะครับ